สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกนะคะ เจ้าต้นบัวบกโคกนะคะ บัวบกโคกของคุณยายนะอันนี้ปีนึงคุณยายซื้อมาแล้วปีหนึ่งนะคะ ปีหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ต้นยังไม่เท่ากันเลยนะคะ คุณยายมีอยู่5ต้นนะคะ มีอยู่5ต้นเดี๋ยวคุณยายจะพาปลูกนะคะ เพราะว่าเจ้าต้น ใบเขานะคะก้านกิ่งใบเขาเนี่ยสูงแล้วนะคะ คุณยายจะต้องมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะกระถางมันเล็กเกินไปนะ ใส่กระถางไว้มันเล็กเกินไป ดูสิดูนะคะ ใบเขาสวยงามนะ ใบสวยงาม บัวบกโคกอะบัวบกโคกนะ โคกหรือโขกก็ได้นะ โคก คุณยายเรียกว่าบัวบกโคกนะ บัวบกโคก นะคะ อันนี้เจ้าหนูน้อยจ๋อยนะคะ แต่ใบเขาเยอะมากเลยค่ะใบ เขาบอกมันมีประโยชน์นะ มันเป็นไม้ป่านะ เป็นไม้ที่อยู่ในป่านะ อยู่ในป่า อยู่ ในดินที่เป็นทรายนะคะ อยู่ในดินที่เป็นทรายนะ แล้วเขาก็ขุดเอามาขายนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นไม้ที่เป็นมงคลนะคะ ไม้มงคลนะคะ สามารถฟอกอากาศได้ ช่วยฟอกอากาศได้นะคะ สามารถที่จะอยู่ในห้องรับแขกก็ได้ ในบ้านทั่วๆไปก็ได้ นอกบ้านก็ได้นะคะ หรือเขาตากแดดก็ได้นะคะ อันนี้คุณยายเลี้ยงก็ตากแดดบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางเลยนะคะ เปลี่ยนกระถางบัวบกโคกนะ บอกว่า อันนี้ เอาไป บำรุงร่างกายได้ด้วยนะ แต่คุณยายก็ไม่เข้าใจในเรื่องของวิทยาการที่จะเป็นเรื่องหมอหรืออะไรนะคะ ก็ปลูกไว้ดูเล่นสวยงามนะคะ ดูเล่นสวยงาม โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะขยายกระถางต้นขยายต้นนี้ก่อนนะ นี้เลยนะคะ นี่ก็ปลูกเลย ที่คุณยายใส่ไปนี่จะมี2อย่างนะคะ มีดินที่คุณยายใส่ไปนะคะ เป็นดินก้ามปูนะ ดินก้ามปูกับมะพร้าวนะคะ กับมะพร้าว กับมะพร้าว ที่ใส่กับมะพร้าวไว้นี่ เพราะว่าที่จริงเขาว่าเป็นไม้สมบุกสมบันนะ ไม่ต้องแบบว่าบำรุงรักษาอะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่า ก็ อาศัยที่ว่าเขาจะอยู่ในอากาศที่ดีด้วยนะคะ อากาศที่ดีด้วยถ่ายเทดีนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในป่านะ ในป่าก็จะเป็นอากาศที่ มีความสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ นะโอเค จะต้นนี้ไป นี่ค่ะก็ได้หนึ่งต้นแล้วนะคะได้หนึ่งต้นแล้วนะคะ แล้วก็ผูกเชือกเขานิดหน่อยนะคะผูกเชือกเขานะคะ ตั้งเสานะคะเอาหาไม้มาตั้งเสาแล้วก็พาเขาขึ้นเสานะคะพาเขาขึ้นเสาเพื่อเขาจะได้สวยงามนะคะใบก็สวยงามนะ ใบเขาก็กินได้นะคะเขาบอกว่าใบมันเหมือนกับ เป็นยาเย็นนะเป็นยาเย็น ใบยะนางอะไรพวกนี้นะคะเขาบอกเหมือนกันนะต่อไป ปลูกต้นต่อไปนะคะ ต่อไปเจ้าต้นนี้ต้องค่อยๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก้านใบเขาหล่นเขาหลุด อันนี้นะคะลดการรดน้ำนะ คุณยายรด อาทิตย์ละครั้งเองนะคะรดอาทิตย์ละครั้งไม่ต้องรดน้ำมากนะคะเพราะว่าเขา พื้นฐานเขาว่าอยู่กับดินทรายนะคะดินทรายเหมือนกับอยู่ในป่านะ ก็ไม่ค่อยมีคนรดน้ำเขานะเขาก็อยู่ได้นะคะถ้ารดน้ำมากเกินไปนะคะเขาก็จะ แฉะนะเขาจะแฉะแล้วก็จะค่อยๆเน่าข้างในมาเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วน้ำเขาไม่จำเป็นเท่าไหร่เลยนะคะขอให้มีอากาศที่ถ่ายเทที่ดีอย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวหาไม้ปัก คุณยายก็ไปหาไม้มาแล้วนะไปหาไม้มาแล้วนี่ปัก เลย เนี่ยค่ะก็พาเขาขึ้นเสานะเขาจะได้ให้ความสวยงามนะคะ ให้ความสวยงามอันนี้ก็ได้นะคะสวยสวยนะโอเค นะคะ นะคะอันนี้ก็ได้สองต้นแล้วนะคะได้สองต้นแล้ว ต้นที่สาม ต้นที่สาม เปลี่ยนกระถางนะคะวันนี้คุณยายพามาเปลี่ยนกระถางให้เขาใหญ่ขึ้นนะคะเขาใหญ่ขึ้นเพื่อที่เขาจะได้ เจริญเติบโตได้ไปตามความใหญ่ของกระถางนะ แต่นี้ก็อีก2 ปีอ่ะอีก2 ปีอ่ะกว่าจะเปลี่ยนนะคะอันนี้ปีหนึ่งนะคะปีหนึ่งเนี่ยคุณยายมาเปลี่ยนกระถางเนี่ยนะคะเลี้ยงมา1 ปีนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ผูกเชือกนะคะผูกเชือกเขาแล้วก็ทำให้เขา ตรงขึ้นไปนะคะตรงขึ้นไปนะเพื่อความสวยงามนะ แล้วก็ ต้นต่อไป ต้นที่สี่ ว้า เอานะคุณยายพอแล้วเดี๋ยวคุณยายจะผูกเชือกให้ดู ผูกเชือกนะคะ เวลาผูกเชือกนะ เดี๋ยวนะคะเวลาผูกเชือก ผูกเชือกอันนี้นะคะเราอย่าให้เล็กมากนะคะพอกำลังดีนะให้เชือกกำลังดีนะคะ เราจะผูกสองต่อนะคะสองต่อดูที่ว่าก้านด้วยถ้าก้านยาวก็ควรจะผูกสองต่อนะ ก่อนผูกนะคะก่อนผูก แล้วก็เอาเชือกนะคะเอาเชือกมัดกับเสาก่อนนะ เอาเชือกมัดกับเสาก่อน มัดกับเสาให้แน่นเลยนะคะเชือกมัดกับเสาให้แน่นเลยนะแล้วเราก็มาอ้อมเขานะคะอ้อมพาเขา นะคะ เพราะอะไรคะเพราะว่าตอนนี้เราจะไม่มัดแน่นนะคะเราจะไม่มัดแน่น เราจะมัดหลวมๆเราจะมัดเข้าหลวมๆเลยนะคะ เนี่ยเขาจะอยู่ได้เลยนะคะอยู่ได้เลย นะคะเขาก็ไม่ไปไหนนะคะเพราะว่าครั้งตอนแรกเรามัดเชือกกับเสาแน่นแล้วนะคะเนี่ยค่ะควรทำแบบนี้ไว้นะคะเพราะว่าเวลาเขาโตแล้วนะคะเขาเชือกเขาจะได้ไม่รัดก้านนะคะไม่รัดก้านจนเกินไปนะคะ นะคะ กำลังดีนะกำลังดี ตอนนี้ก็ นี่ค่ะ แล้วก็ประมาณนะคะอย่าให้เล็กเกินไปอย่าให้เล็กเกินไปนะเดี๋ยวจะไปทำให้ก้านมันขาดได้นะคะ ก้านใบนะก้านใบ นะคะอันนี้เราก็วัดแล้วก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ นะคะแล้วเราก็ผูกเชือกกับไอ้ ก้านใบนะคะให้แข็งแรงเลยนะคะผูกให้แข็งแรงเลย นี่นะคะ นะผูกกับเสานี้ให้แข็งแรงเลยนะคะให้แข็งแรงนะคะแล้วเราก็มาจับเขานะคะมาจับเขา ขึ้นเสา ขึ้นเลยนะคะขึ้นเลย แล้วก็ค่อยๆพันนะคะเราไม่พันแน่นนะคะไม่พันแน่น พันพอประมาณ นี่ค่ะแค่นี้ เขาก็จะไม่แน่นนะคะไม่แน่นแต่อยู่ได้เพราะว่าเชือกเราอะรัดกับเสาไว้แน่นแล้วนะคะ ถ้าเราไม่รัดเชือกกับเสาตอนแรกนะเราไม่รัดเชือกกับเสาตอนแรกให้แน่นนะเขาก็จะหล่นไปหล่นมานะคะก็มันจะทำให้อาจจะทำให้ก้านเขาหักได้นะคะไม่สวยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้คุณยายก็พามาเปลี่ยนกระถางนะคะ เจ้าบัวบกนะคะ บัวบกโคกนะคะ บัวบกโคกนะคะ อันนี้คุณยายซื้อมา1 ปีแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กระถางใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วคุณยายก็จะไปตั้งไว้นะคะ ในห้องรับแขกนะคะ ในห้องรับแขกหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของบ้านก็ได้นะคะ สามารถที่จะช่วยฟอกอากาศได้นะคะ แล้วก็ตัวใบเขานะคะก็มีประโยชน์นะคะ ตัวส่วนตัวหัวก็มีประโยชน์ในทางยานะคะ ในทางยานะคะ โอเคค่ะ วันนี้คุณยายก็พามาปลูกนะคะ เจ้าบัวบกโคกนะคะ เป็นการขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย